สวัสดีครับคุณผู้ชม พอดีเราได้น้ำงิ้วมาครับ เพื่อนๆให้มาครับ ตอนแรกว่าจะเอาปลาสบะหรือปลาทูมาปิ้งนะครับ ไม่ปิ้งแล้วครับ เราลองกินนี่ก่อนครับว่าถ้าไม่อิ่มเราค่อยๆมาปิ้งนะครับ เนี่ย เราได้มา เพราะว่าเพื่อนๆบอกว่าใส่ตู้เย็นไว้ก็ยกให้เรามา เออ ก็ดีครับ เราจะได้ประหยัดอาหารไปครับ เดี๋ยวเอาปลาสบะหรือปลาทูเราเอาไป ถ้าไม่อิ่มเราก็ไปปิ้งเอาตอน ไปย่างเอาตอนบ่ายๆก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงวันแล้วครับผู้ชม เราก็จะอุ่นกินกันครับ เราก็เอาชีวิตรอดไปช่วงนี้ไปก่อนครับ <laughs> คุณผู้ชม เราอยู่ในป่าในสวนครับ มีอะไรเราก็อุ่นกินให้สุกๆนะครับ ถ้าจะไปกินแบบไม่อุ่นไม่ได้ ไม่ร้อนไม่ได้ครับ เดี๋ยวเราอยู่ลำบากมากครับ เราท้องเดินมันเป็นเรื่องเป็นราวนะคุณผู้ชม คลิปนี้ก็ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ